ส่งมา มีเฮนเนซี่โอ้ รอย่ากลับมาก่อนว่าจะไปไหม เดี๋ยวจะถามย่าก่อนว่าพี่เบิ้ลเขาชวนไป กินเป๊ปซี่ ทุกคนชอบนะไฟเบอร์ ของดีมีคุณภาพ สั่งเลยครับ น่าไปอยู่นะ หาพี่เบิ้ล ไม่ได้เจอพี่เขาหลายวันแล้วนะ สาวแม่ก็ใช้ครีมกันแดดด้วยนะ ใช้ดีไหม ไม่แพ้ใช่ไหม ที่เห็นว่าเป็นคนแพ้ง่ายไม่ใช่หรอ เนี่ย อันนี้ ใส่ถุงก็เข้าตู้เย็นตัวนี้ก็ได้ ไม่ต้องเอาเข้าทางนั้นก็ได้ ตัวนี้ พี่เบิ้ลชวนกินเป๊ปซี่หรอใช่ครับ พี่เบิ้ลเขาชวนกินเป๊ปซี่ ทิ้งก็ได้ เดี๋ยวจะลงไปตอบพี่เขาอยู่ ชุชุชุ
แน่ อยู่นั่งไปอันนี้ไป
โอเคไหมโอเคเลย คนนี้โอเคมาก
น้ำไม่เอาหรอคะ
ผมชอบกินอันนี้ เป็นขวด พี่เบิ้ล ไม่แพ้ครับ ไม่แพ้ใช่ไหม ไม่แพ้ ดีมากเลย แม่อย่าลืมนะ ถ้ามันอยู่นานแม่ต้องสั่นด้วยนะเขย่าด้วยนะ เขย่าไม่ให้มันเนื้อเข้ากันนะ บางทีบีบออกมามันเป็นน้ำนะ ต้องได้เขย่าก่อน เพราะว่าถ้าเราปะไว้นานเนี่ย พี่เบิ้ลเลี้ยงมันเกิดอโล ไม่รู้เดี๋ยวไปตอบพี่เขาก่อนเดี๋ยวลงเนี่ยจะไปตอบพี่เบิ้ล ถามแฟนก่อน แม่สั่งตุนไปแล้วโอ้ขอบคุณครับ ทิ้งครับ พี่กุ๊กไก่สั่งให้อ๋อ เขาไม่ถ่ายรายการอยู่ด้วยกันเหรอ ไม่ได้ถ่ายครับผม มันนี่ มาอีกแล้ว ทรงผมเดิมมาโลกกลับมาแล้วมันยังไม่ได้เดิมนะมันยังหยองๆอยู่เลยผมจะไปตัด แล้วก็ให้มันเป็นทรงเดิม ตอนนี้ผมเสีย ผมมันจะขูดหยิกๆนิดนึง ผมไม่ทำอีกแล้วมันไม่สวย มัน ตอนนี้โคราชฝนตกแล้วครับโอ้ ก็เลยไปให้พี่เบิ้ลมารับ ไม่สั่งแล้วนะครับขอบคุณครับแม่ไพ ลงก่อนนะ เดี๋ยวไปตอบพี่เบิ้ลหน่อย เดี๋ยวมาคุยกันใหม่ เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะคุยก่อน ค่อยกลับคุยกับพี่ๆก่อน ค่อยกลับก็ได้ไลฟ์ตอนเช้ากินข้าวกัน ทรงผมก็ดีนะตอนนี้ มันหยิกนะจริงๆดูจริงๆมันหยิกนะ มันงอขดขวด เมื่อไปเห็นนาโร่น้องญาติด้วยสงสัยคิดถึงตื่นมาเห็นโพสต์วันเกิดนาโร่พอดีเลย ขอบคุณครับคิดถึงด้วยคิดถึงเหมือนกัน บ๊ายบายไปก่อน เดี๋ยวมาใหม่